เปิดรายชื่อ 69 จังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดแผนที่นะครับเพื่อออกโฉนดที่ดินนะครับ มาดูกันนะครับว่าในปีพ.ศ. 2569 นะครับซึ่งผมเคยพูดไปก่อนคลิปหน้านี้นะครับว่าจะมีประกาศตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีประกาศออกมาแล้วนะครับ ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้าง แล้วจังหวัดของท่านนะครับเป็นจังหวัดที่จะอยู่ในลิสต์รายชื่อประกาศ 69 จังหวัดหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเคาะหน้าจอให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด save แชร์เก็บไว้นะครับแล้วก็ถ้าฟังไม่ทันนะครับเราจะได้ดูซ้ำหรือว่ากดแชร์ไว้เผื่อพ่อแม่พี่น้องคนอื่นนะครับที่ไม่ได้เห็นคลิปนี้เขาจะได้เห็นไปด้วยนะครับดูกันนะครับทั้ง 69 จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างครับแล้วลองดูนะครับว่ามีจังหวัดท่านหรือไม่นะครับจังหวัดแรกนะครับกระบี่นะครับผมขออ่านยาวๆเลยนะครับกระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับชัยนาท ชัยภูมิชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ตรังตราดตากนครนายกนครปฐมนครพนมนครราชสีมานครศรีธรรมราชนครสวรรค์นราธิวาส น่านบึงกาฬบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยาพังงาพัทลุงพิจิตรพิษณุโลกเพชรบุรีเพชรบูรณ์แพร่พะเยา มหาสารคามมุกดาหารยะลายโสธรร้อยเอ็ดระนองระยองราชบุรีลพบุรีลำปางลำพูนเลยศรีสะเกษสกลนครสงขลาสตูลสระแก้ว สระบุรีสิงห์บุรีต่อด้วย สุโขทัยสุพรรณบุรีสุราษฎร์ธานีสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอ่างทองอุดรธานีอุทัยธานีอุตรดิตถ์อุบลราชธานีและจังหวัดสุดท้าย จังหวัด อำนาจเจริญครับนี่คือ 69 จังหวัดนะครับที่ มีการประกาศออกมาแล้วนะครับเซ็นโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับก็คือท่านนายกนี่เองนะครับท่านนายกอนุทินนะครับเซ็นออกมาแล้วนะครับ ประกาศนี้ได้ประกาศออกไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวทางจังหวัดเนี่ยจะมีการประกาศ เป็นรายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับก็ติดตามช่องเอก Property Man ไว้นะครับปีพ.ศ. 2569 เนี่ยในทางราชการเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 แล้วไปจบที่ 30 กันยายน 2569 นะครับเอาใจช่วยนะครับแล้วติดตามช่องเอก Property Man ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีพื้นที่ไหนจังหวัดไหน สำหรับใครที่ฟังแล้วเมื่อกี้นะครับไม่ทันก็ดูซ้ำฟังซ้ำนะครับแล้วลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่า จังหวัดที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้ 69 จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดท่านไหมนะครับถ้ามี พิมพ์มาด้วยนะครับว่ามีนะครับเดี๋ยวผมจะได้ เขาเรียกอะไรไปตามมาดูนะครับว่าจังหวัดที่ท่านติดตามอยู่เนี่ยมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเอก Property Man ด้วยนะครับเคาะหัวใจเคาะหน้าจอ2ครั้งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะอัปเดตเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามไว้นะครับ